ฉะนั้นคุณภาพเป็นหัวใจของการพัฒนาที่ยั่งยืนถ้ามหาวิทยาลัยใดไม่คำนึงถึงคุณภาพตอนนี้นะจัดการศึกษาในเวลานอกเวลาในที่ตั้งนอกที่ตั้งเต็มไปหมดอาชีวะก็กำลังทำเต็มไปหมดนะอย่างนี้เนี่ยผมว่าผมว่าอันตรายผมว่าอันตรายแล้ววันหน้าจะเรียกเครดิตกลับมาไม่ได้นะครับฉะนั้นผมว่าคุณภาพ คือหัวใจของการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ฉะนั้นพูดถึงพูดถึง เอ่อ บอกว่าถ้าแม่ค้านะใช้ของไม่สดในการอาหารก็ไม่อร่อยนะนะเอาเอาของไม่สดมาปรุงอาหารเนี่ยอาหารก็ไม่อร่อยนานวันก็จะไม่มีลูกค้า ต้องปิดกิจการแน่นักธุรกิจถ้าไม่พัฒนาสินค้าเลยนะอาจารย์นั่งดูนะถ้าทำสินค้าตัวเดิมตัวเดิมตัวเดิมเนี่ย โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะ ยอดจำหน่ายก็จะตกลงเรื่อยๆไม่ช้าก็ปิดกิจการใช่ไหมเวลามันเปลี่ยนเนี่ยเวลามันเปลี่ยน ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแต่เรายังทำสินค้าเหมือนเดิมถึงแม้จะมีคุณภาพเหมือนเดิมนะไม่ช้าก็ปิด ใช่ไหมมันต้องพัฒนาหมอเหมือนกันถ้าสั่งยาด้อยคุณภาพคนไข้ก็ไม่รอดโรงพยาบาลก็ไม่เป็นที่ยอมรับ พระถ้าไม่รักษาศีลก็ขาดคนกราบไหว้แล้วก็ไร้คนทำบุญครูถ้าไม่ทุ่มเทศิษย์ก็ไร้ศักยภาพขาดความเชื่อมั่นสถานศึกษาไม่มีคุณภาพไม่หมั่นพัฒนายกระดับคุณภาพประเทศชาติ จะรอดได้อย่างไรฉะนั้นคนไทยครูไทยต้องมีหัวใจรับผิดชอบพูดถึงความรับผิดชอบณขณะนี้เนี่ยนะครับถ้า สถานศึกษาไม่รับผิดชอบลุกขึ้นมาเปิดหลักสูตรซึ่งขณะนี้หลักสูตรเป็นหลักสูตร supply side เกือบทั้งหมดอาจารย์ ใช่ไหมครับพอเด็กอยากเรียนอะไรสังคมอยากเรียนอะไรก็เปิดสิ่งนั้นเปิดสิ่งนั้นคนที่เข้าไปเรียนก็ตกเป็นเหยื่อจบออกมาก็ oversupply ก็ตกงานอย่างนี้ทำอย่างไรนะครับ ดูแล้วสงสารเหยื่อไทย ทุกท่านในที่นี้ตกเป็นเหยื่อหมดลูกและหลานตกเป็นเหยื่อหมด จริงๆผมผมผมกล้าท้าเลยทุกท่านอยู่ในที่นี้เป็นอยู่ในแวดวงการศึกษาเช่นเดียวกันตกเป็นเหยื่อหมด นะ อาจารย์ลองดูนะตอนนี้นะ บอกว่าจะฝากไปว่าถ้าถ้าถ้าลูกจะเข้าเรียนที่ไหน ถ้าหลานจะเข้าเรียนที่ไหนผมมานั่งไล่ไล่คิดเร็วๆนะ นะเพื่อป้องกันลูกเราไม่ตกเป็นเหยื่อนะอาจารย์หนึ่ง หนึ่งต้องไปดูว่าหลักสูตรนั้นน่ะ ผ่านการรับรองหรือยัง หลักสูตรผ่านการรับรองหรือยังเห็นไหมครับเด็กจบออกมาแล้วเนี่ยถึงจะสะท้อนว่าหลักสูตรไม่ไม่ได้รับการรับรองก็มาม็อบกันเป็นระยะระยะ นี่ตอนหลังสุดอันนี้เป็นคดีอยู่ก็คือดุริยางคศาสตร์มหิดล ถอยไปนั่นก็คืออะไร พยาบาล ถอยไปช่วงหนึ่งสัตวแพทย์คือเนี่ยนะที่มันเชิงหนึ่งต้องดูว่าหลักสูตรได้รับการรับรองหรือยังนะครับนี่ดูยากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมันผ่านสกอเสร็จแล้วจบเลยพอเดี๋ยวนี้กระจายอำนาจไปอยู่ที่สภาพอสภาอนุมัติหลักสูตรมหาวิทยาลัยเข้าใจว่านั่นคือจบแล้วแต่ยังไม่จบนั่นจะต้องไปผ่านสกออีกให้สกอรับทราบแล้วบางผมก็บอกสกอว่าให้เปลี่ยนคำอย่าไปใส่คำว่ารับทราบต้องให้สกอพิจารณาพอไปใส่รับทราบเนี่ยเขาจะเข้าใจว่ารับทราบใช่ไหมรับทราบตรงนั้นถ้าสกอไม่รับทราบถือว่าไม่รับรองอย่างเนี้ยเด็กจบกันมาหมดแล้วนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งฉันต้องไปดูว่าหลักสูตรนั้นผ่านการรับทราบหรือยังนะสองประเมินตนเอง ไอ คิว เอ ตนเองเนี่ยคะแนนตกไหมอ่าเนี่ยผมบอกนะว่าถ้าต่อไปใครประเมิน ไอ คิว เอ ตกเนี่ยนะไม่ควรที่จะให้รับเหยื่อรุ่นต่อไปอาจารย์ลูกอาจารย์ไม่มีสิทธิ์รู้เลยผมก็ไม่รู้เลยนะลูกเราตกเป็นเหยื่อรับต่อไปแล้ววันหน้าเกิดอะไรขึ้นสามต้นสังกัดมาประเมิน ไอ คิว เอ ตกไหมใช่ไหมอันนี้มันก็ confirm นะถ้าตกสี่นะครับสมศไปประเมิน อี คิว เอ ผ่านไหมจริงๆแล้วมันต้องใช้ ไอ คิว เอ กับ อี คิว เอ ร่วมกันถ้า ไอ คิว เอ ตกต้องไม่รับนักศึกษารุ่นต่อไปถ้า อี คิว เอ ตกต้องควบรวมจะยุบจะควบรวมหลักสูตรนั้นยังไงก็ไปว่ากัน <coughs> ห้า ห้าอาจารย์ประจำหลักสูตรต้องไปดูว่ามีใครบ้างนะครับมีใครอาจารย์ประจำหลักสูตรผศรสดรพอจะมีบ้างไหมนะครับถ้าปริญญาโทเอกกำหนดว่าอย่างน้อยๆต้องมีรสและหรือดรอย่างน้อยห้าคนใช่ไหมครับห้าคนนี้ท่านดูว่ามีไหมถ้ามีโอเคต่อไปถ้ามีไปที่หกถ้ามีห้าชื่อนั้นท่านดูว่ายังมีชีวิตอยู่ครบไหมอาจารย์จริงนะพอ register แล้วเนี่ยมันตลอดชีวิตเลยไม่มีการอัปเดตข้อมูลตอนนี้หลายท่านคงเหมือนผมแหละใบขับขี่เนี่ยผมทำไว้ตั้งแต่อายุสิบแปดอ่ะจนบัดเนี่ยก็ตลอดชีวิตอ่ะทำตกหล่นถ้าหล่นแล้วไม่ได้เก็บหรอกเพราะจำหน้าตัวเองไม่ได้จริงๆนะนะดูว่ายังมีชีวิตอยู่ครบไหมบางท่านเกษียณไปแล้วบางท่านย้ายมหาวิทยาลัยไปแล้วแต่ชื่อยังแปะอยู่หลักสูตรเดิมอยู่เลยนะครับเจ็ดเจ็ดอาจารย์เราอาจารย์เหล่านั้นนะอาจารย์เหล่านั้นมาปฏิบัติงานจริงหรือเปล่าบางแห่งเอาเปรียบนะแขวนชื่ออาจารย์นั้นอาจารย์ไม่รู้เลยอาจารย์ไม่รู้เลยนะตอนนี้มีเด็กสะท้อนมานะว่ามาเรียนหลักสูตรนี้แล้วไม่เคยเห็นหน้าอาจารย์เลยมันเลยทำให้อาจารย์เหล่านั้นเสียหายเหมือนกันใช่ไหมเจ็ดแล้วนะแปดเท่าที่นึกได้เร็วๆตอนนี้แปดอาจารย์เหล่านั้นจบสายกอหรือสายขอถ้าลูกเราจะไปเรียนโทเอกทางด้านสายกอทางด้านวิจัยต้องดูด้วยว่าอาจารย์เหล่านั้นจบสายกอและสายณขณะนี้มีอาจารย์ที่จบสายขอเร่งผลิตออกมาจากปั๊มน้ำมัน นะ ไม่ต้องวิจัยเลยแล้วจะมาคุมงานวิจัยลูกเราลูกเราเป็นเหยื่อไหม เหลือเหรอ ใช่ไหมครับแปดแล้วเรื่องอะไรอีกล่ะ เก้า อาจารย์ไปดู จำนวนเด็กที่มันหายไปแต่ละชั้นปี นะครับเช็คง่ายๆอันนี้ตัวนี้เช็คง่ายว่า สาขาเนี่ย รับปริญญากี่คน นั่นคือตัว ตัวตัว success rate รับปริญญากี่คนแล้วไปดูปีสามกี่คน ดูปีสองกี่คนแล้วก็จำนวนรับกี่คนถ้าจับจำนวนรับไม่ตอนนี้มีมหาวิทยาลัยจำนวนหนึ่งรับ รับปีแรกเนี่ย สองพันเนี่ยรับไม่อั้น พอเสร็จแล้วพอไปปีพอขึ้นปีสองเหลือร้อยกว่า เนี่ย อันนี้สะท้อนคุณภาพไหมใช่ไหมครับ สิบ สิบคิดเร็วๆคือตอนนี้ถ้าจะถามลูกว่าเข้าไปเรียนแล้วเนี่ยลูกอยากอยากเรียนวิชาอยากท้ายสุดลูกอยากเป็นอาชีพอะไร นะมันจะมีสองประเภทเท่านั้นประเภทหนึ่งต้องไปผ่านใบประกอบวิชาชีพอีกประเภทหนึ่งไม่ต้องถ้าประเภทเนี้ยอย่างเช่นแพทย์ ทันตแพทย์พยาบาลเภสัชวิศวะบางสาขาสถาปัตย์อย่างนี้ต้องสอบใบประกอบวิชาชีพให้ได้ไปดูว่าปีปีหนึ่งสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โหอาจารย์ตอนนี้เด็กเป็นเหยื่อใช่ไหมจบออกมาจบออกมาแล้วสอบไม่ได้อาชีพที่ตัวเองต้องการ อย่างนี้ใครรับผิดชอบ มหาวิทยาลัยอยู่ได้เก็บเงินไปแล้วอยู่ได้ใช่ไหมกำไรแล้วกยศ บรรลุแล้วปล่อยเงินกู้ไปแล้วได้ดอกเบี้ยกลับมากำไรนะบอกว่าอย่างนี้เป็นบาป เป็นบาปไม่ใช่สถาบันก็บาปครูอาจารย์ก็บาปแบ่งบาปกันไป จริงกยศเองวันนั้นไปบอกว่าจะปล่อยเงินกู้ให้สถาบันใดให้คณะใด เหยื่อต้องคุ้มครองเหยื่อด้วย ใช่ไหมครับไม่งั้นเราจะรู้ได้อย่างไรอ่ะลูก กู้ไป ใช่ไหม ลูกกู้ไปเสร็จแล้วเข้าไปเรียนในหลักสูตรที่ไม่ผ่านการรับรองหรือจบออกมาแล้ว oversupply ตกงาน ใช่ไหมครับข้อสิบเอ็ดต้องไปดูว่าอนาคตเนี่ยเป็นความต้องการไหมเพราะตอนนี้มันเป็น supply side หมดเนี่ยนึกๆไปได้โอ้โหมันเยอะแยะผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเราเราเราตกเป็นเหยื่อโดยทั่วทั่วฉะนั้นต้องช่วยกันมาดูนะฉะนั้นกระบวนการประเมินเนี่ยจะเป็นอานิสงส์มากๆเลยถ้าเราทำได้จริงๆนะครับแล้วเราตรงนี้จริงๆ